กันที่สอง หิมพานต์ การเวียนว่ายของจิตที่ปรารถนาความดี กับการมองโลกอย่างไม่ประมาท คุณเคยสงสัยไหมว่า ชีวิตจะเป็นเช่นไร หากเราเกิดมาเพื่อทำความดี แต่กลับถูกมองว่าเป็นภัย กัณฑ์หิมพานต์จะพาคุณเดินทางไปกับพลังแห่งบุญ ที่แม้จะเปล่งประกาย แต่กลับต้องเผชิญกับแรงต่อต้านจากผู้ไม่เข้าใจ ความดีของพระเวสสันดรกลายเป็นความหวาดกลัวในสายตาผู้คน เมื่อพระองค์ทรงบริจาคช้างปัจจัยนาคะ อันเป็นช้างมงคลประจำแผ่นดิน จนเกิดเสียงแตกแยกทั่วเมือง นี่คือการที่ชี้ให้เห็นว่า แม้ความดีจะยิ่งใหญ่เพียงใด หากผู้คนไร้ปัญญา มันก็อาจกลายเป็นภัยในสายตาเขา เรื่องราวแห่งป่าหิมพานต์ที่งดงามจึงไม่ใช่เพียงฉากธรรมชาติ แต่คือเวทีแห่งการพิสูจน์ใจ ว่าพระเวสสันดรจะเลือกเดินทางใด ท่ามกลางแรงคลื่นแห่งความไม่เข้าใจนี้ เมื่อพระเวสสันดรเจริญวัยขึ้น ก็ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างสม่ำเสมอ ทั้งทรัพย์ ข้าวของ อาหาร เครื่องประดับ และแม้กระทั่งสิ่งที่พระองค์รัก ก็ไม่ยึดติด ทรงแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้อย่างไม่มีประมาณ ทำให้ทรงเป็นที่เลื่อมใสของประชาชนจำนวนมาก แต่การทำความดีที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมีเงาแห่งปฏิกิริยาซ่อนอยู่เสมอ วันหนึ่ง มีพราหมณ์จากนครกลิงคะ ซึ่งกำลังประสบภัยแล้งรุนแรง ขาดฝนมาเนิ่นนาน พืชผลเสียหาย น้ำในแม่น้ำแห้งเหือด จึงเดินทางมาขอช้างปัจจัยนาคะ จากพระเวสสันดร เพื่อเป็นช้างมงคลในการอัญเชิญฝนกลับสู่แผ่นดินตน ช้างปัจจัยนาคะไม่ใช่ช้างธรรมดา หากเป็นช้างสำคัญแห่งราชสำนัก เป็นสัญลักษณ์แห่งพระบารมีและความมั่นคงของนครศรีพี โดยเชื่อกันว่า ช้างเผือกนั้นจะดลบันดาลให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่พระเวสสันดร เมื่อทราบถึงความทุกข์ของผู้อื่น ก็มีจิตเมตตา ไม่รีรอ พระองค์ทรงสละช้างปัจจัยนาคะให้แก่พราหมณ์เหล่านั้น โดยไม่ลังเล เสียงสะเทือนเมืองเริ่มต้นขึ้นในวันนั้นเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ประชาชน และแม้แต่ผู้ใกล้ชิด ต่างวิพากษ์วิจารณ์พระเวสสันดรอย่างรุนแรง โดยมองว่าการยกช้างมงคลให้แก่คนต่างเมือง คือการทรยศแผ่นดิน ทำให้บ้านเมืองไร้สิริมงคล ฝนจะไม่ตก พืชจะไม่งอก และอาจเกิดภัยพิบัติ ความดีของพระเวสสันดรกลับถูกมองว่าเป็นภัย ความเมตตาของพระองค์กลับกลายเป็นต้นเหตุแห่งความหวาดกลัว พระเจ้าสัญชัย พระราชบิดา แม้จะทรงเข้าใจจิตอันบริสุทธิ์ของพระโอรส แต่เมื่อเห็นเสียงขับไล่จากประชาชนทวีความรุนแรง ก็ไม่อาจนิ่งเฉย ด้วยความอาลัยในพระเวสสันดร แต่ก็ไม่อาจขัดกระแสเมือง พระเจ้าสัญชัยจึงจำใจให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากนครสีพี ให้เสด็จไปยังป่าหิมพานต์ทางทิศอุดร พร้อมพระนางมัตรี พระมเหสี และกัณหาชาลี พระโอรสธิดา ในเช้าวันหนึ่ง เสียงกรองประชุมดังกระหึ่มทั่วเมือง พระเวสสันดรถูกเรียกเข้าสู่ท้องพระโรง ท่ามกลางแววตาแตกแยกของมหาชน บ้างมาด้วยความเศร้า บ้างมาด้วยความโกรธ บ้างมาด้วยความสับสน พระเวสสันดรทรงสงบ พระพักตร์เปี่ยมด้วยเมตตา แม้จะต้องพรากจากบ้านเมืองผู้เป็นที่รัก แต่พระองค์ก็ไม่ลังเล เพราะเห็นว่าการบำเพ็ญบารมีอันสูงส่งนั้นสำคัญยิ่งกว่าความสะดวกสบายใดๆในโลก พระเวสสันดรตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ขอทรงอย่าทรงทุกข์ พระองค์จงปล่อยข้าพระองค์ไปเถิด ข้าพระองค์จะยินดีสละราชสมบัติ ความสุข ความสะดวก เพื่อดำรงในหนทางแห่งบารมี พระเจ้าสัญชัย แม้จะเจ็บปวด แต่ก็เห็นจิตอันมั่นคงของพระโอรส จึงยอมปล่อยให้เสด็จออกสู่ป่า ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของชาวเมืองและผู้ที่ยังมีเมตตา ขบวนเสด็จของพระเวสสันดร นางมัตรี และโอรสธิดา เดินทางออกจากพระนครไปสู่ป่าหิมพานต์อย่างสงบ แม้จะไม่มีข้าราชบริพารใดร่วมทาง แต่ด้วยจิตอันหนักแน่นในธรรม พระองค์ก็ไม่หวั่นไหว ระหว่างทาง ชาวเมืองที่เคยต่อต้าน เมื่อเห็นพระองค์จริงๆ ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดและเสียใจ ผู้คนพากันนำของถวาย ส่งเสียงอาลัยและร่ำไห้ แต่พระเวสสันดรก็ไม่หวั่นไหว ทรงตั้งจิตอธิษฐานให้ทุกผู้คนได้เข้าใจในธรรมและบารมี เมื่อขบวนเสด็จล่วงเข้าสู่ป่าหิมพานต์ ป่าอันสงบสุข สง่างามด้วยธรรมชาติ ต้นไม้สูงใหญ่ น้ำตกเย็นใส และสัตว์ป่าที่อ่อนโยน โลกของความสงบเริ่มต้นขึ้นณที่แห่งนี้ กัณฑ์หิมพานต์จึงไม่ใช่เพียงการเล่าถึงการเนรเทศเท่านั้น แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกแห่งธรรมแท้ เป็นการแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ปรารถนาบารมีสูงสุด ต้องกล้าทิ้งแม้สิ่งที่รักที่สุด ต้องพร้อมเผชิญกับความเข้าใจผิด ต้องกล้าเสียสละเกียรติยศและอำนาจเพื่อสิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่า และก็คือใจที่มีเมตตาอันไม่มีประมาณ การหิมพานต์ เป็นดังกระจกสะท้อนธรรมของคนดีในโลกนี้ว่า ความดีไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะเข้าใจทันที บางครั้ง เมื่อเราทำดี อาจถูกรังเกียจ อาจถูกกล่าวหา เพราะโลกยังเต็มไปด้วยความกลัว อคติ และความไม่รู้ แต่สิ่งที่พระเวสสันดรสอนเราคือ อย่าหวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง หากสิ่งที่เราทำคือความถูกต้องแท้จริง การสละช้างประจำแผ่นดิน ไม่ใช่เพราะดูแคลนบ้านเมือง แต่เพราะเห็นถึงความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ และเลือกเสียสละเพื่อลดทุกข์นั้น แม้จะต้องยอมพรากจากสิ่งที่รัก ขอเพียงใจเราบริสุทธิ์ การเดินทางไปยังป่าหิมพานต์ในชีวิตจริง จะไม่ใช่ความทุกข์ แต่คือเส้นทางแห่งการปลดปล่อยจิตและการเติบโตทางธรรม
ระหะโต สัมมา สัม พุทธัส สะ อิติสาวเรขเหตุ ตวัง ตโตจุตามัตตรัง โย อัคคมเห สยา ชิมหิ นิพพันติ ชาย มนายะจันทนจุเน นะปริโภสิเต นะวิยสริเร นะ ชาตัน ปัง เตนะสานามังคาทิวเส พุทสติเต วะนามังกริงสุ สามันเต นะปริวา
เทศน์แล้วก็ไปทำกันซึ่งเป็นการที่สามแล้วนะครับ พี่น้องทุกท่านก็คงจะเป็นที่หนึ่งผู้ใหญ่บอย ต่อเนื่องเลยนะครับ ขอเชิญที่
กันที่3ทานกัน ที่สุดของการให้คือการให้แม้สิ่งที่ผู้อื่นหวงแหนที่สุด ถ้าใจของคนเรามีอำนาจให้ได้ทุกสิ่ง แล้วคุณจะกล้าให้แค่ไหน จะให้เพียงของเหลือหรือให้แม้สิ่งที่รักที่สุดในชีวิต ทานกันคือการอันยิ่งใหญ่ที่สุดในมหาชาติเทศทั้ง13กัน ด้วยความยาวมากที่สุด และมีพลังศรัทธาสูงสุด เพราะกล่าวถึงจิตอันหาที่เปรียบมิได้ของพระเวสสันดร ผู้มอบทุกสิ่งให้แก่ผู้ที่ร้องขอ แม้สิ่งนั้นจะทำให้พระองค์เจ็บปวดที่สุดก็ตาม ขณะที่มนุษย์ส่วนมากยึดติด พระเวสสันดรกลับสละแม้แต่โอรสธิดาอันเป็นดวงใจโดยจิตที่ตั้งมั่นเพื่อบำเพ็ญบารมีให้ถึงพร้อม นี่คือการแห่งการสละอันสูงสุด ที่ผู้ฟังจะมิอาจลืม หลังจากที่พระเวสสันดร พระนางมัตรี และโอรสธิดาทั้งสอง ได้เดินทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์ก็ได้พำนักอยู่ที่เขาวงกต ณ อาสมของพระฤาษีชีวก อันเป็นสถานที่สงบร่มรื่น เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร ในแต่ละวัน พระเวสสันดรและพระนางมัตรีทรงใช้ชีวิตอย่างสมถะ สงบและเรียบง่าย ทรงเก็บผลไม้ เก็บฟืน และช่วยกันทำกิจวัตรประจำวันอย่างไม่เบื่อหน่าย ขณะที่โอรสธิดาทั้งสอง ก็เรียนรู้ที่จะดำรงตนอยู่ในธรรมชาติ แม้จะมีความคิดถึงความสะดวกสบายในพระราชวัง แต่ก็ไม่เคยปริปากบ่นให้พระบิดาและพระมารดาเป็นทุกข์ ตลอดเวลานั้น พระเวสสันดรยังคงตั้งมั่นในบารมีข้อแรก คือทานบารมี การให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ไม่มีแม้แต่ความลังเลหรือหวั่นไหว จนกระทั่งวันหนึ่ง ชูชกพราหมณ์ชราผู้โลภมาก และมากเล่ห์เหลี่ยมได้เดินทางมายังเขาหิมพานต์เพื่อขอสิ่งที่แม้แต่คนธรรมดายังไม่กล้าเอ่ยปาก นั่นคือ ขอกันหาและชาลีไปเป็นทาสให้แก่ภรรยาของตน ก่อนหน้าจะมาถึงจุดนี้ ชูชกเคยแต่งงานกับหญิงสาวผู้มีรูปงาม แต่นางกลับใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย เอาแต่ใจ แล้วเรียกร้องความหรูหราที่ชูชกไม่สามารถให้ได้ นางจึงเร้าให้เขาไปขอกันหาชาลี ซึ่งเป็นโอรสธิดาของพระเวสสันดร ผู้ขึ้นชื่อเรื่องให้ทาน เพื่อมารับใช้ตน แม้ชูชกจะเป็นพราหมณ์ชราน่าเวทนา แต่แท้จริงแล้วภายในกลับเต็มไปด้วยความละโมบและความเห็นแก่ตัว เมื่อชูชกเดินทางผ่านป่าเขา ผ่านอันตรายและสัตว์ร้าย ก็ได้ไปถึงอาสมของพระเวสสันดร ท่ามกลางสายตาแห่งความตื่นเต้นของพระเวสสันดรเอง เพราะทรงเห็นว่า การให้ในครั้งนี้เป็นบททดสอบขั้นสูงสุดของทานบารมี พระเวสสันดรไม่ได้ลังเลแม้แต่เสี้ยววินาที ทรงตั้งจิตมั่นและตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ข้าพเจ้ายินดีจะถวายโอรสและธิดาให้แก่ท่าน หากท่านต้องการจริงๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชูชกจึงยิ้มด้วยความโลภแล้วรีบรับปาก แต่ความจริงที่ขมขื่นจึงเริ่มต้น เมื่อพระเวสสันดรเรียกกันหาและชาลีมาส่งให้แก่ชูชก เด็กทั้งสองก็ตกตะลึงและเสียใจเป็นอย่างมาก พวกเขาทั้งคู่ร้องไห้ วิ่งเข้าไปกอดพระบิดาและพระมารดา เสด็จพ่อ ทำไมจึงให้พวกเราไปกับคนแปลกหน้าเช่นนี้ พวกเราได้ทำผิดสิ่งใดหรือ พระเวสสันดรทรงหลั่งน้ำตา แต่ก็สงบใจและกล่าวว่า ลูกเอ๋ย พ่อมิได้เกลียดชังเจ้า แต่พ่อปรารถนาจะทำความดีอันสูงสุดเพื่อบรรลุโพธิญาณในอนาคต กันหาและชาลียอมรับในชะตากรรมด้วยหัวใจอันหาญกลั่น และยินยอมตามชูชกไป ทันใดนั้นเอง พระนางมัตรีซึ่งออกไปหาผลไม้ กลับมาถึงอาสม พบว่าโอรสธิดาได้หายไป นางเสียใจแล้วร่ำไห้อย่างหมดใจ พระเวสสันดรต้องตรัสปลอบอย่างหนุ่มนวล นางผู้เจริญ ความเสียใจนี้คือบันไดแห่งบารมี จงอดทนเถิด เพราะการให้ในครั้งนี้มิใช่เพื่อละทิ้งลูก แต่เพื่อยกจิตให้เหนือพันธะใดๆบนโลกนี้ ในขณะเดียวกัน ชูชกพาเด็กทั้งสองเดินทางกลับไปยังนครสีพี ผ่านทางที่เต็มไปด้วยอันตราย ใช้ไม้เฆี่ยนตีเด็กทั้งสองอย่างโหดร้าย ระหว่างทางนั้น กันหาและชาลีได้แต่ภาวนาให้ผู้คนเข้าใจพระบิดา และขอให้ตนเองปลอดภัยถึงมือปู่ย่า เมื่อถึงพระนคร ประชาชนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นกันหาชาลีในสภาพหม่อมแมม และได้รู้เรื่องการให้ทานของพระเวสสันดร พวกเขาถึงกับร่ำไห้ และตระหนักถึงความผิดที่เคยขับไล่พระองค์ออกจากเมือง พระเจ้าสัญชัยเองก็โศกเศร้าและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง จึงรับสั่งให้จัดขบวนเสด็จไปรับพระเวสสันดรกลับสู่ราชสมบัติ ทานกัณฑ์เปรียบได้กับแสงสุดท้ายแห่งศรัทธาที่สว่างวาบในใจของผู้ฟังทุกคน เพราะมันชี้ให้เห็นว่า การให้ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่จิตใจที่พร้อมยอมสละแม้สิ่งที่รักที่สุด พระเวสสันดรมิใช่ให้ด้วยความโอดี แต่ให้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตา ปรารถนาให้ทุกชีวิตหลุดพ้นจากทุกข์ แม้ตนเองต้องทุกข์แสนสาหัส และที่น่าชื่นชมไม่แพ้กัน คือจิตใจของกันหาชาลี เด็กน้อยผู้ยอมเดินตามเส้นทางแห่งบารมีของบิดาด้วยหัวใจอันกล้าแกร่ง ในโลกที่ทุกคนต่างยึดถือว่าของฉัน ทานการกลับสอนว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา ถ้าจิตนั้นเข้าใจธรรมอย่างแท้จริง
สมเด็จพระราชีนำวิราชนางทรงจักรไทยทองพระประธานพระเนตร ว่ากุศลเนตรสวายงของพระพุทธเจ้า สมเด็จพระนเรศราชกัญญา เสด็จทรงกิริยาขอให้ความ ตามทางฉัน ใน พระเพียรต่อ ธรรมะ พระราชโอรสโต ฟัง พระเวสสันดรนางในพระ สา ตโต มา นางองคลี ได้สดับเสียงทั้งราชโอรส ทรงทำพระ รส อยู่ในห้อง